เครื่องถวายศาลที่บ้านของเราเก่าชำรุดแตกหักเสียหาย อยากเปลี่ยนใหม่ ต้องเปลี่ยนตอนไหน เปลี่ยนอะไรบ้าง แล้วเราสามารถที่จะเปลี่ยนเองได้ไหม และอีกหลายๆคำถามที่หลายคนอยากรู้ เกี่ยวกับการเปลี่ยนเครื่องถวายศาล มีอะไรบ้าง เราไปฟังกันค่ะ ศาลพระภูมิที่นิยมเปลี่ยนกันโดยทั่วไปมีอะไรบ้าง อันแรกเลยก็จะเป็นตุ๊กตาพระชัยมงคล หรือบางบ้านก็จะใช้เป็นเจวิตพระชัยมงคลแทน ตุ๊กตานางรำ ตุ๊กตาบริวารชายหญิง ตุ๊กตาช้างม้า โพเงินโพทอง ฉัตรเงินฉัตรทอง โอ่งเงินโอ่งทอง ผ้าสามสี มาลัยดาวเรือง ศาลตายายที่นิยมเปลี่ยน ก็จะเปลี่ยนเหมือนกับศาลพระภูมิ ต่างกันตรงใช้ตุ๊กตาตายายแทนตุ๊กตาพระชัยมงคล ส่วนเจวิตก็จะใช้เจวิตที่ไม่มีรูปพระชัยมงคลนะคะ นอกนั้นก็จะเปลี่ยนเหมือนศาลพระภูมิเลยค่ะ มาดูของที่จะถวายศาลกันนะคะ มาดูอันแรกก็จะเป็นพระชัยมงคลนะคะ มีแบบที่ทำมาจากทองเหลือง แล้วก็แบบที่ทำจากเรซินนะคะ ถ้าเป็นที่ทำจากเรซินก็จะมีสีสันสวยงามแบบนี้นะคะเพื่อนๆ บางบ้านไม่ใช้เป็นตุ๊กตาพระชัยมงคล ก็ใช้เป็นเจวิตที่มีรูปพระชัยมงคลแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาตายาย มีหลายแบบหลายสีให้เลือก ขนาดของตุ๊กตาก็เลือกให้พอดีกับศาลของที่บ้านเรานะคะ บางบ้านก็ไม่ใช้เป็นตุ๊กตานะคะ ก็จะใช้เป็นเจวิตแบบนี้แทน ลักษณะจะคล้ายกับเจวิตพระชัยมงคลนะคะ เพียงแต่ว่าเจวิตตายายจะไม่มีรูปสัญลักษณ์อยู่ข้างในนะคะ ตุ๊กตานางรำก็จะมีหลายสีหลายแบบให้เลือกเหมือนกันนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆค่ะว่าชอบแบบไหน สีสันก็จะสวยงาม มีหลากหลายสีแล้วก็มีแบบเป็นแถวให้เลือกด้วยนะคะ ตุ๊กตาชายหญิงหรือที่เรียกกันว่าตุ๊กตาบริวารหรือว่าคนรับใช้นะคะ เลือกขนาดให้พอดีกับศาลของเรา ส่วนสีก็อยู่ที่เพื่อนๆนะคะว่าชอบสีอะไร มีให้เลือกหลายสีหลายแบบแล้วแต่ความชอบของเราค่ะ ตุ๊กตาช้างม้าถวายเพื่อเป็นพาหนะของศาลพระภูมิแล้วก็ศาลตายาย ขนาดเลือกให้พอดีกับศาล ส่วนสีเลือกตามความชอบของเราค่ะ โพเงินโพทองแล้วก็ฉัตรเงินฉัตรทอง ขนาดที่ใช้ถ้าเป็นศาลพระภูมิก็จะใช้ประมาณ 7 ชั้น ศาลตายายก็จะใช้ 5 ชั้น ถ้าบ้านไหนศาลมีขนาดใหญ่ ก็สามารถใช้ขนาดที่ใหญ่ขึ้นได้ค่ะ โอ่งเงินโอ่งทองไว้ใส่น้ำถวายนะคะ ใครที่ไม่ใช้โอ่งเงินโอ่งทองก็สามารถเปลี่ยนเป็นโอ่งเซรามิก หรือว่าจะใช้เป็นแก้วน้ำแทนก็ได้ค่ะ ผ้าสามสีสำหรับผูกศาล ขนาดความยาวของผ้าก็ขึ้นอยู่กับการพันรอบเสา และเผื่อผ้าไว้สำหรับผูกให้สวยงามด้วยค่ะ พวงมาลัยจะใช้เป็นพวงมาลัยดาวเรือง หรือพวงมาลัย7สีก็ได้ค่ะ คำถามที่มักจะถามกันบ่อยๆ เกี่ยวกับเครื่องถวายศาลมีอะไรบ้าง เราควรจะเปลี่ยนเครื่องถวายศาลเมื่อไหร่ดี ส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนในวันขึ้นปีใหม่ วันสงกรานต์ วันตรุษจีน หรือเปลี่ยนเมื่อตุ๊กตาเก่าซีดหรือแตกหักเสียหายค่ะ จำเป็นจะต้องเปลี่ยนเครื่องถวายศาลทั้งหมดไหม เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนทั้งหมดก็ได้ค่ะ คำถามนี้จะคล้ายๆคำถามเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็คือเราอยากจะเปลี่ยนแค่เฉพาะบางส่วนได้ไหม เราก็เปลี่ยนเฉพาะอันที่แตกหักเสียหาย หรือว่าเก่าแล้วก็ได้ค่ะ ตุ๊กตาที่เราจะเอามาเปลี่ยนที่ศาล เราต้องทำพิธีเบิกเนตรก่อนไหม ไม่ต้องค่ะ ให้จุดธูปบอกกล่าวก็สามารถเปลี่ยนได้เลยค่ะ เปลี่ยนตุ๊กตาศาลตายายต้องใช้ธูปกี่ดอก ใช้ 5 ดอกนะคะ เปลี่ยนตุ๊กตาศาลพระภูมิต้องใช้ธูปกี่ดอก ใช้ธูป9ดอกนะคะ ในศาลพระภูมิศาลตายาย ควรมีบริวารกี่คู่ ควรมีอย่างละ1คู่ค่ะ เปลี่ยนตุ๊กตาใหม่ต้องเป็นสีเดิมไหม อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ จะใช้เป็นสีเดิม หรือจะเปลี่ยนเป็นสีใหม่ก็ได้ค่ะ ตุ๊กตาที่เปลี่ยนแล้วของเก่า ควรจะนำไปไว้ที่ไหนดี หลังจากที่เราเปลี่ยนตุ๊กตาตัวเดิมแล้ว ของเก่าเราก็เก็บทิ้งได้เลยค่ะ เปลี่ยนตุ๊กตาศาลควรจะทำในเวลากี่โมง ควรจะทำก่อนเวลาช่วงเย็นนะคะ เปลี่ยนฉัตรเงินฉัตรทอง โพเงินโพทอง อันเก่า เรานำไปทิ้งถังขยะได้ไหม ได้ค่ะ เปลี่ยนบริวารศาลพระภูมิศาลตายาย ต้องมีบทสวดไหม ไม่มีบทสวด แต่ว่าให้จุดธูปบอกกล่าวค่ะ คลิปที่นำมาฝากนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้าง ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยฝากข้อความไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวป้าแดงจะหาคำตอบมาให้ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ